ข่าวด่วนสำหรับน้องๆนะคะ ที่กำลังจะสอบ TCAS ปี 69 ในพื้นที่ภาคใต้ จากสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะคะ กระทรวงอว และทปอ ก็ได้มีการประกาศเลื่อนสอบ TGAT และ TPAT ในพื้นที่ประสบภัยแล้ว เพื่อความปลอดภัยและความเท่าเทียมกันของทุกคน โดยรายละเอียดนะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง MHESI NEWS สรุปข่าวเด่นอว ประจำสัปดาห์จะมาสรุปให้ฟังค่ะ เมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว พร้อมด้วยประธานทปอ นะคะ ก็ได้แถลงข่าวด่วน เพื่อช่วยเหลือผู้เข้าสอบในพื้นที่ภาคใต้ที่กำลังเผชิญอุทกภัยอย่างรุนแรง จนไม่สามารถเดินทางมาสอบได้ โดยมีมติเปลี่ยนตารางสอบ TGAT และ TPAT 2-5 ดังนี้สำหรับสนามสอบนะคะ ในจังหวัดสงขลา ยะลา และนราธิวาส จะเลื่อนการสอบ TGAT และ TPAT 2-5 ทั้งจังหวัด จากเดิมสอบวันที่ 13-15 ธันวาคม 2568 เปลี่ยนเป็นวันที่ 17-19 มกราคม 2569 ค่ะส่วนน้องๆในจังหวัดปัตตานี นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี และสตูลที่ประสบภัย และเดินทางมาสอบไม่ได้ ก็สามารถเลื่อนคำร้องขอเลื่อนสอบไปในรอบเดือนมกราคมได้เช่นกันค่ะ โดยจะมีการให้ลงทะเบียนยื่นหลักฐาน อย่างเช่น ภาพถ่ายน้ำท่วม หรือข้อความอธิบายผ่านทางระบบ ในวันที่ 5-8 ธันวาคมนี้ค่ะสำหรับน้องๆกลุ่มที่เลื่อนสอบนะคะ ก็ให้เข้าระบบเพื่อพิมพ์บัตรที่นั่งสอบใหม่ ได้ตั้งแต่วันที่ 5 มกราคม 2569 เป็นต้นไปทั้งนี้นะคะ การเลื่อนสอบดังกล่าวนะคะ ก็ส่งผลให้มีการปรับปฏิทิน TCAS รอบ 1 Portfolio ด้วย โดยจะเลื่อนวันประกาศผลนะคะ จากเดิมคือวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ไปเป็นวันที่ 4 มีนาคม 2569 ค่ะ กระทรวงอว และทปอ นะคะ ยืนยันว่าการสอบครั้งนี้นะคะ ก็ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ แม้ข้อสอบนะคะ จะเป็นคนละชุด แต่ก็มีความเป็นมาตรฐานเดียวกัน เพื่อให้ทุกคนนะคะ ได้รับโอกาสที่เท่าเทียม และพร้อมที่จะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะมาต่อกันที่ข่าวต่อมากันนะคะ กระทรวงอวเปิดตัวโครงการโดรนคนละครึ่งพลัสสู่สมาร์ทฟาร์มมิ่ง โดยอวนะคะจะช่วยค่าใช้จ่ายในการบินโดรน 40 บาทต่อไร่ แถมยังมีบริการตรวจวัดค่าดิน และการอบรมนักบินโดรนฟรี โดยจะนำร่องก่อนใน 3 จังหวัดได้แก่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดอ่างทอง และจังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยโครงการนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อยกระดับเกษตรกรไทยสู่ยุคใหม่ ช่วยลดต้นทุน ลดเวลา และลดความเสี่ยงจากการสัมผัสสารเคมีโดยตรง โดยมีไฮไลท์สำคัญที่พี่น้องเกษตรกรต้องทราบก็คือ กระทรวงอวนะคะจะสมทบค่าใช้จ่ายให้ทันที 40 บาทต่อไร่ ให้กับเกษตรกรนะคะที่มีที่นารายละไม่เกิน 30 ไร่ เท่ากับว่าเกษตรกรนะคะก็จะจ่ายส่วนต่างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะนอกจากจะช่วยค่าโดรนแล้วนะคะ ก็ยังมีบริการตรวจวัดคุณภาพดินฟรี และจัดอบรมนักบินโดรนเพื่อการเกษตรฟรีด้วยนะคะ ส่วนพื้นที่นำร่องนะคะ ก็จะเริ่มต้นใน 3 จังหวัดค่ะ ก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดอ่างทอง และจังหวัดปทุมธานี ซึ่งได้ตั้งเป้าว่าจะครอบคลุมพื้นที่ 100,000 ไร่ค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรใน 3 จังหวัดนำร่องที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2569 ผ่าน 2 ช่องทางหลักคือ 1. เว็บไซต์ โดรนคนละครึ่ง .mhesi.go.th และ 2. แอปพลิเคชันเกษตรทันใจค่ะ และนี่คือข่าวเด่นอว จาก MHESI NEWS ค่ะ